สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิกทุกท่านนะคะ วันนี้จะมาเปิดไพ่เช็คลักษณะคนที่กำลังจะเข้ามาทำความรู้จักกับคุณนะ ว่าจะมีลักษณะแบบใดนะคะไพ่ใบแรกคือไพ่ World นะคะไพ่โลกขึ้นมา ใบที่2คือไพ่1ดาบค่ะแล้วมี3ดาบตามมาด้วยนะคะไพ่ใบแรกขึ้นมาเนี่ยจะบอกว่าเป็นคนที่ชอบศึกษาวัฒนธรรมที่หลากหลายก็ได้นะคะ เป็นคนไม่ค่อยจะดูถูกคน เป็นคนเปิดกว้าง ยอมรับกับวัฒนธรรมใหม่ๆ ภาษาใหม่ๆ ผู้คนใหม่ๆ เป็นคนที่ชอบเดินทางท่องเที่ยว หาประสบการณ์อะไรใหม่ๆให้กับชีวิตได้ค่ะ รักการเดินทางนะคะ หรือว่าจะบอกเป็นชาวต่างชาติไปเลยก็ได้เนี่ย ไพ่ใบนี้นะนะ ไพ่ World ขึ้นมา แล้วมีไพ่ใบที่2เนี่ย คือไพ่1ดาบนะคะ เป็นคนอดทนอดกลั้นนะคะ ทำอะไรจริงจังนะ เป็นคนเด็ดขาดค่ะนะ เวลาตัดสินใจอะไรแล้วเนี่ย ไม่ค่อยจะลังเลนะคะ เป็นคนเด็ดเดี่ยวมากๆเลย หรือว่าต่อสู้ชีวิตโดยลำพังก็ได้นะคะ ไม่ค่อยมีใครแบบมา back up ข้างหลังให้ ต่อให้จะมีครอบครัวญาติพี่น้องเนี่ย แต่ว่าคนนี้จะชอบยืนลำแข้งด้วยตัวของตัวเองนะคะ ฝีไม้พิสูจน์ฝีไม้ลายมือด้วยตัวของตัวเองอยู่เสมอค่ะ ไพ่หนึ่งดาบขึ้นมาเขาเรียกว่าอะไรอะมีกบฏในใจก็ได้นะเวลาคนสั่งให้ทำอะไรนะคะ คนนี้จะไม่ค่อยทำตามนะเหมือนจะดื้อนะคะ ออกจะดื้อเอาซะหน่อยแบบ คนให้เดินตรงฉันเดินหันหลังกลับทันทีนะคะ ให้เลือกซ้าย คนนี้เลือกขวาแบบเนี้ยนะคะ คือไพ่หนึ่งดาบเลย หรือว่าเป็นคนที่ไม่ย่อท้อต่ออะไรง่ายๆก็ได้นะทำอะไรก็จะต้องทำให้ประสบความสำเร็จนะคะ เป็นคนเด็ดขาดค่ะนะสามดาบขึ้นมา เอาข้อเสียมั่งไหมนะคะ ออกจะเป็นคนขี้โมโหเอาหน่อยๆนะ เหมือนหนึ่งดาบขึ้นมาเนี่ย ออกจะมีอีโก้เอาเล็กๆนะคะ เป็นคนที่เชื่อมั่นในตนเองมากๆ เชื่อในความคิดของตัวเองนะคะ ใครจะมาเปลี่ยนความคิดของเขาเนี่ย ค่อนข้างที่จะยากนะ หรือว่าเป็นคนที่มีความมั่นใจในตนเองสูงค่ะ เวลาสนใจชอบเรื่องไหนนะ โอ้โห ก็จะแบบขุดลึกนะคะ เกี่ยวกับเรื่องนั้นมากๆเลยเนี่ย คือไพ่หนึ่งดาบ สามดาบออกจะเป็นคนขี้โมโห ขี้หงุดหงิดนะ หรือว่าขี้รำคาญก็ได้นะคะเวลาตกอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ชอบหรือว่าพบเจอคนที่ไม่ชอบเนี่ย เป็นคนตรงๆห้วนๆนะคะ คิดอะไรพูดอย่างนั้นบางทีไม่ได้กลั่นกรองในสิ่งที่ตัวเองคิดออกมานะคะ อาจจะมีคำพูดบาดใจคนอื่นได้นะคะ โดยที่ไม่ได้ตั้งใจเอางี้นะ มีไพ่สามดาบขึ้นมาค่ะ หรือว่าผ่านการผิดหวังอกหักกับความรักอยู่บ่อยๆนะคะ หรือว่ามีรักที่ไม่ประสบความสำเร็จนะคะ อาจจะถูกแทงข้างหลังมานะคะ หรือว่าแฟนเก่ามีมือที่3แบบนี้ได้นะคะ มีไพ่สามดาบค่ะ มีไพ่เด็กถือไม้เท้าขึ้นมา ไม่ว่าคนนี้จะอายุเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าเขารู้สึกตัวเองเป็นเด็กอยู่เสมอในใจนะนะคะ เป็นคนสนใจเรื่องอะไรใหม่ๆอยู่เสมอนะคะ เทคโนโลยีอะไรออกมานะคะ ข่าวใหม่ๆอะไรแบบเนี้ย จะติดตามจะสนใจนะ หรือว่าเวลาเจอเพื่อนที่สนิทกันเนี่ย โอ้โห จะพูดไม่หยุดเลยนะ แต่เวลาเจอคนใหม่ๆนะคะ เจอคนที่ไม่สนิทเนี่ย จะไม่ค่อยกล้าไปพูดหรือว่าเปิดตัวหรือว่าพูดสิ่งที่ในใจออกมาให้คนอื่นได้รับรู้นะคะ ต้องเป็นคนที่สนิทจริงๆนะคะ หรือว่า young at heart ก็ได้นะ อย่างที่ลิสบอกเลยเนี่ย ไม่ว่าคนนี้จะอายุเท่าไหร่ เหมือนเขายังมีความเป็นเด็กอยู่เสมอนะคะ หรือว่าจะมีความดื้อความซนเวลาอยู่กับแฟนของตัวเอง หรือว่าคนที่สนิทเท่านั้นนะคะ จะได้เห็นมุมนี้ของเขานะคะ มุมความเป็นเด็กความดื้อความซนของเขานะ แต่ว่าอยู่ข้างนอกคนจะไม่ค่อยรู้สักเท่าไหร่ค่ะ จะออกแนวครึ้มๆนะคะเนี่ย มีมาดอะไรบางอย่างนะคะหนึ่งดาบขึ้นมาเนี่ย จะผู้หญิงผู้ชายได้นะคะ เพราะนี้อลิสเปิดให้ทั้งผู้หญิงผู้ชายดูเลยนะ แล้วก็มีไพ่สองไม้เท้าขึ้นมานะคะ เป็นคนรักการเดินทาง รักการประจนภัยค่ะ ไม่ค่อยที่จะกลัวไปในสถานที่ใหม่ๆนะคะ สองไม้เท้าเนี่ย คือไปในสถานที่ที่ไม่คุ้นเคย โลกที่ไม่คุ้นเคย แล้วยิ่งมีไพ่โลกขึ้นมาอีกนะคะ เป็นคนไม่ค่อยกลัวอะไรง่ายๆนะ เหมือนไพ่หนึ่งดาบขึ้นมาเนี่ย อยากทำอะไรนะคะ คิดแล้วทำเลยนะคะ บางทีไม่ค่อยกลั่นกรองในสิ่งที่คิดนะคะ หรือว่าไม่ค่อยวางแผนอะไรล่วงหน้านะคะเป็นคนอยากได้อะไรแล้วต้องได้เดี๋ยวนี้ก็ได้นะ ไพ่หนึ่งดาบขึ้นมานะคะ สองไม้เท้า โอเค เกี่ยวข้องกับต่างประเทศเนี่ยค่อนข้างจะโดดเด่นเช่นกันนะอลิสเปิดต่อนะคะ เป็นไพ่6ถ้วยขึ้นมาค่ะ ไพ่6ถ้วยเนี่ยคือการพบรักแบบเซอร์ไพรส์นะคะ คนคนนี้เข้ามาเนี่ยนะ อาจจะทำให้คุณเนี่ยมีความรู้สึกอะไรบางอย่าง เหมือนฉันต้องเคยพูดกับคนคนนี้มาก่อนนะ หรือว่าต้องเคยเจอมาก่อน มันจะมีอาการเดจาวูนะ หรือว่าคนคนนี้ตกหลุมรักคนยากมากก็ได้นะคะ ไม่ค่อยจะตกหลุมรักใครสักเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าเขารู้สึกมีความประหลาดอะไรบางอย่างในจิตใจเนี่ย อย่างที่อลิสบอกเหมือนเดจาวูอะไรบางอย่างเนี่ย คนคนนี้ก็พร้อมที่จะเริ่มต้นทำความรู้จักหรือว่าสานสัมพันธ์นะ 6ถ้วยขึ้นมา อายุต่างกันเยอะก็ได้นะคะอายุแบบต่างกันเยอะๆ บางทีบวกลบเกิน1รอบขึ้นไปเนี่ย คือไพ่6ถ้วยหรือว่าเป็นคนที่คิดถึงอดีตอยู่บ่อยๆ ไม่ว่าจะดีหรือร้ายนะคะ บางทีย้อนกลับไปหวนคิดถึงสมัยเด็กสมัยเรียน ถ้าคุณได้เจอคนคนนี้เนี่ย เขาอาจจะเล่าเรื่องราวในอดีตต่างๆ ให้คุณได้รับรู้นะ เติบโตมาอย่างไร ญาติพี่น้องการเรียนการศึกษาเป็นอย่างไรเนี่ยค่ะ 6ถ้วยขึ้นมาค่ะ โอเค อลิสขอเปิดต่อนะ มีไพ่ Emperor ขึ้นมาค่ะ Emperor เนี่ยเป็นชาวธาตุไฟนะคะ เป็นชาวลัคนาราศีเมษ แต่ว่าคนเข้ามานะ ไม่จำเป็นต้องเป็นชาวเมษนะคะ มีความเป็นผู้นำสูง บุคลิกท่าทางนะคะ ความเป็นผู้นำเนี่ย Emperor แล้วมีเด็กขึ้นมา อยู่ที่ทำงานอยู่ข้างนอกนะคะ โอ้โห บุคลิกแบบมีมาดอะไรบางอย่างนะคะ แล้วเป็นคนที่พูดน้อยเนี่ย แต่เวลาอยู่กับคนสนิทเนี่ย เป็นแบบเด็กเลยนะคะ มีเด็กถือไม้เท้าขึ้นมา คำพูดเด็ดขาด เอาจริงเอาจังกับหน้าที่การงาน หรือว่าเวลาอยู่ในที่ทำงาน เวลาใส่สูทผูกไทหรือว่า พบปะลูกค้าอะไรแบบนี้นะคะ จะมีความมั่นใจในตนเองสูงมากๆ มีความเชื่อมั่นในตนเองสูงนะคะ ไพ่ Emperor นะ ไพ่ใบนี้เป็นชาวต่างชาติค่อนข้างโดดเด่น อลิสขอพูดนิดนึงนะ เวลาที่อลิสพูดว่าเนี่ย ไพ่ใบนี้เป็นชาวต่างชาติหลายคนจะเข้าใจผิดว่า ฉันไม่ได้มีสเปคเป็นชาวต่างชาตินะคะ มันไม่ใช่ มันไม่แม่นหรืออะไรอย่างเงี้ย จะเป็นไทยเป็นเทศ เป็นอาหรับ เป็นแขก เป็นจีน เป็นคนไทยเนี่ยได้หมดเลย เพียงแต่ว่าไพ่แต่ละใบเนี่ยมันจะมีความหมายพิเศษของเขา อลิสก็จำเป็นต้องพูดว่าไพ่ใบเนี้ยชาวต่างชาติค่อนข้างโดดเด่นนะ แต่ว่าจะเป็นคนไทยก็ได้นะคะ เพื่อนๆเนี่ย คนไทยอาจจะเคยเรียนศึกษาต่อที่ต่างประเทศนะคะ เคยทำงานต่างประเทศหรือว่าทำงานที่เกี่ยวกับต้องติดต่อกับชาวต่างชาติอยู่บ่อยๆแบบนี้ได้หมดเลยค่ะ คือไพ่ The Emperor หรือว่าลักษณะการงานของคนคนนี้นะ ต้องมีการควบคุมคนนะคะ กองกำลังเช่น อาจจะใส่ชุดยูนิฟอร์มนะคะ ทหารตำรวจนะคะ หรือว่าผู้มีศักดิ์มีสีต่างๆนะคะ อย่างเงี้ยได้หมดเลยค่ะ ไพ่ The Emperor ขึ้นมา หรือว่าเป็นเจ้าคนนายคน มีตำแหน่งใหญ่โตในบริษัทได้เช่นกันนะคะ มีไพ่8ไม้เท้าขึ้นมา 8ไม้เท้าเด่นที่สุดเกี่ยวกับเรื่องการเดินทางโดยเครื่องบินนะคะ มีไพ่โลกขึ้นมาเนี่ยนะ มีไพ่2ไม้เท้า8ไม้เท้าเนี่ย คนคนนี้เป็นคนที่รักการเดินทางก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นคนชีพจรรองเท้าน่ะ อาจจะต้องเดินทางอยู่บ่อยๆนะ หรือว่าอาจจะต้องมีการดูงานต่างประเทศในประเทศเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ โดยสายงานของเขาก็ได้นะคะ ต้องมีการเดินทางอยู่บ่อยครั้งค่ะ ไพ่8ไม้เท้าขึ้นมา จะพูดได้ว่าเป็นคนที่เวลาทำอะไรแล้วเนี่ยจะต้องทำให้ได้เดี๋ยวนี้นะคะ เป็นคนรออะไรไม่ค่อยเป็น เวลาเขาพบเจอคุณนะคะ เขาอาจจะอยากสานสัมพันธ์กับคุณอะเข้ามาอย่างรวดเร็วเลย ถ้าเขาพบเจอคนที่ถูกใจนะ แต่ว่าเจอคนที่ถูกใจกับคนคนนี้ค่อนข้างที่จะยากนะคะ Emperor ขึ้นมาแบบเนี้ยนะ แล้วมี1ดาบขึ้นมาด้วย เป็นคนที่เคารพความรู้สึกตัวเองนะ ถ้าคนนี้ในใจคนนี้บอกว่าใช่ เขาก็จะเข้ามาสานสัมพันธ์แบบอย่างรวดเร็วนะคะ อยากจะพัฒนา อยากจะเข้ามาพูดคุยเนี่ย ไพ่8ไม้เท้า มันเป็นไพ่ที่เกี่ยวกับการเจรจาอะไรบางอย่างนะคะ เนี่ย ไพ่ของการสานสัมพันธ์ค่ะ มีไพ่ Chariot ขึ้นมานะคะ Chariot เป็นคนทำอะไรจริงจังเนี่ย ไพ่1ดาบขึ้นมา Chariot ขึ้นมานะ ทำแล้วทำสุด เป็นคนสุดโต่งเหมือนกันนะคะ เหมือนซ้ายสุดขวาสุดนะ ไม่ค่อยมีอะไรตรงกลางนะ เป็นคนที่บริหารการจัดการชีวิตตัวเองได้ค่อนข้างดีนะคะ เป็นระบบระเบียบเนี่ย แล้วยิ่งมีไพ่8ไม้เท้าอีกนะคะ โดยเฉพาะการงานนะ แต่ว่า ถ้าเรื่องในบ้านเรื่องทั่วๆไปบางทีอาจจะไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่เอาอย่างนี้นะคะ เพราะมีไพ่ The Emperor เนี่ยเป็นคนชี้นิ้วสั่งซะมากกว่านะคะ เป็นพวกบอสซี่นะคะ ชอบให้คนอยู่ใต้คำสั่งตัวเอง แล้วก็จะไม่ชอบให้ใครมาเถียงนะคะ หรือว่าแสดงอำนาจใส่เนี่ยเป็นคนมีศักดิ์ศรีนะคะ ไพ่ The Emperor ขึ้นมาแล้ว1ดาบขึ้นมา Chariot นะคะ เป็นคนพิถีพิถันเกี่ยวกับการแต่งตัวมากๆเลยนะ เกี่ยวกับการกินการอยู่กินก็ต้องกินของดีนะคะ ไม่ว่าจะมีเงินในกระเป๋าน้อยหรือมากเนี่ย ฉันต้องกินของดีไว้ก่อนนะคะ แต่งตัวดีไว้ก่อนแบบเนี้ย Chariot ค่อนข้างเนียบ อย่างน้อยเนี่ยมันต้องมีเสื้อนะคะ ใส่อยู่ในกางเกง ใส่อยู่ในกระโปรงนะคะ ออกจากบ้าน ผู้ชายก็ต้องฉีดน้ำหอมนะคะ ผู้หญิงอาจจะต้องเซ็ตผมอะไรแบบเนี้ย คือเป็นคนที่พิถีพิถันกับทุกๆเรื่องในการใช้ชีวิตนะ ออกจะเป็นคนพูดน้อยแล้วก็มีเพื่อนน้อยนะเพื่อนๆ เพราะว่า Emperor ขึ้นมากับ Chariot ขึ้นมาเนี่ย เป็นคนมีโลกส่วนตัวค่อนข้างที่จะสูงนะ คนจะไม่ค่อยกล้าเข้าไปพูดกับเขาหรือว่าไม่รู้ว่าคนคนนี้คิดอย่างไรเนี่ย ไพ่ถึง2ใบเนี่ยหน้านิ่งๆ ต้องเป็นคนที่สนิทด้วยเท่านั้นเนี่ย เพราะมีไพ่เด็กขึ้นมานะคะ อาจจะเป็นคุณหรือว่าเพื่อนสนิทหรือว่าครอบครัวเนี่ยที่ได้ล่วงรู้ความลับอะไรของเขานะพอไพ่แบบนี้นะคะ energy ไพ่แบบนี้ขึ้นมา มีไพ่ Devil โอเค เป็นคนรักแรงเกลียดแรงนะคะ เป็นคนขี้หึงแต่อาจจะไม่ค่อยได้แสดงอาการสักเท่าไหร่ เพราะไพ่ Emperor มาเนี่ย อาจจะมีการแสดงอาการฮึดฮัดออกมานะคะ แบบเป็นคนขี้หึงเนี่ย ไพ่ Devil ขึ้นมาแล้วก็ไพ่เด็กขึ้นมาแบบนี้นะคะ จะแสดงอาการอะไรบางอย่าง คือเก็บไม่อยู่นะ เก็บความลับก็เก็บไม่เป็นนะคะ เวลามีความลับอะไรเนี่ย ก็คนจะรู้นะว่าคนเนี้ยต้องโกหกอยู่แน่ๆเลยนะคะนะแล้ว Devil ขึ้นมา เป็นคนขี้หึงก็ได้นะคะ เป็นคนที่มุ่งมั่นจะทำอะไรแล้วเนี่ยโฟกัสอยู่กับแต่อย่างนั้นน่ะ คือไม่หลุดโฟกัสเลย สมมุติตอนนี้นะเขาชอบเกี่ยวกับเรื่องท่องเที่ยวมานะคะ ชอบเกี่ยวกับเรื่องท่องเที่ยว โอ้โห ก็จะค้นคว้า search หาข้อมูลอะไรเกี่ยวกับท่องเที่ยวเกี่ยวกับประเทศที่เขาสนใจนะคะ ตอนนี้รักการออกกำลังกายแบบเนี้ย Chariot นะคะ เป็นคนที่รักการออกกำลังกาย ลักษณะเด่นของ Chariot เลยนะ แล้วก็เป็นคนไม่ค่อยเจ็บป่วยอะไรง่ายๆ ต่อให้เจ็บป่วยนะ ไม่เอา ไม่ไปหาหมอนะคะ ฉันรักษาของฉันตัวเองได้นะเหมือนกับมีความเชื่อมั่นตัวเองอะไรบางอย่างมากๆเนี่ยนะคะหนึ่งดาบขึ้นมา Chariot ขึ้นมาเนี่ย Devil ก็เหมือนกันนะคะ โฟกัสอะไรแล้วไม่ค่อยจะหลุดโฟกัสสักเท่าไหร่ เวลาตกหลุมรักใครทีนึงนะ ตกหลุมรักคนยากนะคะ แต่เนี่ย Devil ขึ้นมา โอ้โห แบบคลั่งรักหลงไหลพิศวาสนะคะ เนี่ย Devil ขึ้นมาเลย แต่เมื่อไม่รักแล้วนะ ตายไปแบบไม่เผาผีนะเพื่อนๆนะคะ Devil โอเค อลิสขออีกสัก 3-4 ใบนะคะ ให้กับชาวพิจิกนะ มีไพ่4ถ้วยนะคะ เป็นคนขี้เบื่อเนี่ย เป็นคนขี้เบื่อนะคะ ทำอะไรซ้ำๆ ซ้ำซากจำเจนะคะ จะขี้เบื่อและ หรือว่าขี้หงุดหงิดก็ได้เนี่ย 4ถ้วยขึ้นมา อากาศร้อนหน่อยหงุดหงิดแล้วนะคะ ร้านนี้เสียงดังหน่อยหงุดหงิดเนี่ย จะเป็นต้องเป็นทำอะไรที่แบบเปลี่ยนอยู่บ่อยๆนะคะ ทำอะไรไม่ซ้ำซากจำเจเนี่ย คือไพ่4ถ้วยขึ้นมานะคะ หรือบางครั้งอ่ะบางทีเปลี่ยนเลยนะบุคลิก บางครั้งอยากจะนั่งนิ่งๆก็ได้นะคะ แล้วก็มีไพ่คิงถือเหรียญขึ้นมาค่ะ คิงถือเหรียญเนี่ย เป็นคนที่อนุเคราะห์คู่นะ คู่ขออะไรนะคะ อยากจะไปช้อปปิ้ง อยากจะไปดูหนัง ฟังเพลงกินข้าวอะไรอย่างเงี้ย ไม่ค่อยจะปฏิเสธสักเท่าไหร่เนี่ย คิงถือเหรียญขึ้นมา หรือว่าเป็นคนอ่านใจคนเก่ง เห็นเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ แต่ว่าอ่านใจคนเก่งรู้ว่าคนเข้ามาเนี่ยเข้ามาแบบไหนนะคะ หวังผลประโยชน์หรือเปล่าเนี่ย แต่ว่าภายใต้ใบหน้าที่นิ่งๆเนี่ย เหมือนคนนี้จะถูกหลอกง่าย แต่จริงๆไม่ใช่นะ ฉันรู้หมดนะว่าคนเข้ามาเนี่ยคิดแบบไหนนะคะ แต่จะไม่ค่อยพูดเท่านั้นเองเนี่ย คิงถือเหรียญขึ้นมาหรือว่าการเจรจาการใช้วาทศิลป์อะไรบางอย่างเนี่ยเก่งมากๆเนี่ยไพ่ Chariot ขึ้นมานะคะมาใบไหน Chariot ขึ้นมา8ไม้เท้าขึ้นมาเนี่ยคือการใช้คำพูดโน้มน้าวจิตใจให้คนอื่นเชื่อนะคะ ให้คนอื่นมาเป็นลูกค้าอะไรแบบเนี้ยหรือว่าปิดดิวปิดการขายปิดจ็อบอะไรแบบเนี้ยค่อนข้างจะเก่งมากๆเลยค่ะ หรือว่าเป็นได้ถึง ทำกิจการส่วนตัวนะคะก็ได้เนี่ยแล้วยิ่งมีไพ่ของการต่อสู้นะคะขึ้นมาอีกคือ1ดาบขึ้นมาเนี่ยส่วนใหญ่จับได้1ดาบนะจะไหว้วานพึ่งพาใครไม่ค่อยได้นะคะจะต้องเป็นเจ้าของอะไรสักอย่างหนึ่งนะเหมือนกับอยู่ใต้คำสั่งคนอื่นไม่ได้นะคะนะมีไพ่คิงถือเหรียญโอเคเราอลิสขออีกสัก 2-3 ใบนะมีไพ่7ถ้วยเป็นคนเจ้าเสน่ห์เนี่ย7ถ้วยนะหรือว่า คนมาชอบเขาเยอะก็ได้นะคะแต่ว่ายังอาจจะยังไม่ถูกใจคนนี้ถูกใจคนยากเนี่ยอย่างที่อลิสบอกเลยว่านะมันมีไพ่6ถ้วยขึ้นมานะมันจะต้องมีความรู้สึกอะไรบางอย่างเกิดขึ้นในจิตใจคนคนนี้นะเขาถึงจะยอมเปิดใจยอมรับคนที่จะเข้ามานะคะจะผู้หญิงผู้ชายได้เนี่ย7ถ้วยเป็นคนเจ้าเสน่ห์หนุ่มเจ้าเสน่ห์สาวเจ้าเสน่ห์ก็ได้ หรือว่า อดีตก่อนหน้าเนี้ยเขาอาจจะรักๆเลิกๆนะคะอยู่บ่อยๆก็ได้นะคะมีแฟนคบไม่ค่อยยืดสักเท่าไหร่เหมือนยังไม่ถูกใจนะคะ แล้วมีไพ่8ถ้วยนะคะ8ถ้วยเนี่ย7ถ้วย8ถ้วยขึ้นมา คืออาภัพรักนะคะคือมีรักที่ไรอาจจะไม่ค่อยสมหวังนะคะอาจจะผ่านการหย่าร้างผิดหวังมาก่อนนะหรือว่าเป็นรักทางไกลเนี่ยค่อนข้างจะโดดเด่นนะเพื่อนๆ8ถ้วยเนี่ยมันหมายถึงว่าคุณจะต้องคิดถึงคนคนหนึ่งอยู่ตลอดเวลาเนี่ยรักกันแต่ว่าอาจจะไม่ค่อยมีเวลาอยู่ด้วยกันนะคะอาจจะเป็นรักทางไกลอย่างเงี้ยได้นะคะยิ่ง8ไม้เท้าเนี่ยมันคือการเดินทางโดยเครื่องบินนะคะจะใกล้ไกลนอกประเทศในประเทศได้นะแล้ว8ถ้วยนะคะมันก็ขึ้นมาอีกนะโอเคอลิสขออีกใบสุดท้ายนะคะให้กับชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะเป็นไพ่เด็กถือเหรียญขึ้นมาจะบอกว่าคนคนนี้เติบโตในครอบครัวที่ค่อนข้างดีก็ได้นะคะเด็กถือเหรียญขึ้นมาเนี่ยจะบอกเป็นลูกคุณหนูก็ได้นะแต่ว่าไม่ว่าครอบครัวพ่อแม่พี่น้องเขาจะมีเงินเท่าไหร่นะแต่เป็นคนที่ชอบต่อสู้ชีวิตนะ เป็นคนที่อยากจะพิสูจน์ฝีไม้ลายมือด้วยตัวของตัวเองนะคะอยากยืนด้วยลำแข้งของตัวเอง เป็นคนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับที่ดินอสังหาริมทรัพย์แบบนี้ก็ได้นะคะเนี่ยเด็กถือเหรียญมันขึ้นมาค่อนข้างเด่นเลยนะวันนี้จบแล้วนะคะกับชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะขอบคุณค่ะ